นี้นะคะจะมาตัดกล้วย เล็บมือนางกันค่ะ วันนี้ได้กี่เครือคะ
ก็เล็บมือนางคืนนี้ก็ โตลูกโตเต็มที่แล้วครับ ก็ตัดได้แหละ ถ้าเกิดมากกว่านี้ก็
อ๋อ
อาจจะเป็นอาหารนกไป
ไหนไหนดูหน่อยสิ
ด้านนี้ครับ
โอ้ เครือใหญ่มากเลยค่ะ
ก็
สุกแล้วด้วย
มีร่องรอย นกกินไปแล้ว
เกือบไม่ทันนกแล้วค่ะเนี่ย ตัดเลยนะคะ โอเค เครือใหญ่มากเลย เราต้องตัดต้นทิ้งด้วยค่ะ อันนี้ก็ได้พันธุ์มาจาก ไร่ดาวอินคาค่ะสวนผึ้ง นะคะสมบูรณ์มากเลย ข้ามของไปทิ้งด้วย เครือนี้น่าจะประมาณอีกเดือนหนึ่ง นี่อีกหนึ่งเครือ อันนี้ก็ใกล้แล้วค่ะ นี้เราก็ออกมาสวนเย็นนะคะ เมื่อเช้า มีการทำบุญกระดูกญาติด้วยกันนะคะ ก็ทอดปลาส้มนะคะ ไปเลี้ยง คนที่มาทำบุญแล้วก็ทำปลาส้มคั่วนะคะ ถวายพระนะคะ เมื่อตอนที่ทำบุญตอนที่เขาเสียนี่พระวัดดอนทรายก็ ชอบอะค่ะ ชอบปลาส้มของเรานะคะ แล้ว100 วันแม่ก็เลยทำไป ถวายให้อีกนะคะ ตรงนี้จะเป็นเล็บมือนางทั้งหมดเลยนะคะ ออกเต็มไปหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวก็อันนี้ก็ใกล้แล้วค่ะ เพราะว่า สะดือเริ่มจะเป็นอย่างนี้แล้วนะคะ น่าจะใกล้แล้ว ร่องนู้นก็จะเป็นกล้วยน้ำว้านะคะ กล้วยน้ำว้าจะเป็นพันธุ์มะลิอ่องนะคะ ของปากช่องค่ะ ผลก็จะไม่ใหญ่มากนะคะ แต่ว่าจะมีความหวานในตัว แล้วก็เวลาที่เขาสุกเต็มที่เนี่ยจะมีกลิ่นของมะลิค่ะ เขาถึงได้เรียกว่ามะลิอ่องนะคะ ส่วนดำอินโดนี่ก็ไม่รู้ว่าอีกนานไหมถึงจะออกเครือให้เราเห็นนะคะ ตอนนี้งามสะพรั่งมากเลยค่ะ แตกหน่อเต็มไปหมดเลย นี่มะพร้าว มะพร้าวก็ ค่อนข้างจะปลูกยากนะคะ นี่ น่าจะเป็นด้วงมั้งคะเนี่ย เป็นด้วงค่ะ ด้วงน่าจะมากิน เป็นรูปพญานาค เขาเรียกว่าด้วงมากินค่ะ ก็ นะคะ เรียนรู้ไปเรื่อยๆอะค่ะ เพราะว่าเราไม่เคยทำการเกษตรมานะคะ ก็ต้องลองผิดลองถูก ไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้มันก็ได้เวลาทำมาประมาณปี4เดือนแล้วค่ะ ก็ได้ผลผลิตจากกล้วยนะคะ แค่นี้เราก็ ชื่นใจแล้วค่ะ เห็นออกผลเงี้ยก็มีความสุขแล้วนะคะ ทุกวันหยุดก็จะได้มา ถ้าเราไม่ติด งานอย่างอื่นนะคะ ก็จะต้องเข้ามาสวน ทุกอาทิตย์เลยนะคะ ตอนเย็นก็จะมีเสียงนกเสียง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะกลับรัง นี่ได้หัวปีมาด้วย อันนี้หัวปีอะไรคะ
หัวปีกล้วยเล็บมือนาง
อ๋อ จะเป็นหัวเล็ก
แต่ว่าไม่ฝาดจิ้มน้ำพริกอร่อย
ๆ ค่ะ ไปจิ้มหล่นปลาส้ม ทีนี้แรกเราจะทำ ตรงนี้เราตั้งเป้าว่าจะทำเป็น ที่นั่งเล่น แต่ยังหาช่างไม่ได้เลยค่ะ ของเดิมก็ ผุพังหมดแล้วนะคะ ช่างก็หายากค่ะ มะลิอ่อง ข้ามสะพานกัน ตรงนี้จะเป็นที่นั่งเล่นค่ะ บัวยังไม่พ้น ยังไม่โผล่จากน้ำเลย นี่นะคะก็จะเป็นความสุขอย่างหนึ่งในวันหยุดนะคะ จากที่เราทำงานมาเหน็ดเหนื่อย เราก็จะเข้ามาที่สวน นะคะ สวนก็จะช่วยบำบัดให้เราได้ค่ะ ผ่อนคลายนะคะ เมื่อวานก็ไปดูงานมอเตอร์โชว์รถนะคะ ที่รังสิต ก็ได้ไปลองเครื่องนวดนะคะ ว่าจะซื้อเครื่องนวดตัวมา ก็ราคาหลักแสนอยู่เหมือนกันนะคะ เพื่อที่จะมาบำบัดตัวเอง เพราะรู้สึกว่าสุขภาพไม่ดี ก็ออฟฟิศซินโดรมนะคะ มีการปวดบ่าไหล่คอ คอยึดไปหมดเลยค่ะ หันไม่ได้เลย นี้ ก็เพิ่งจะดีขึ้นนะคะ ก็เลยออกมาที่สวน ใหญ่มาก ในสวนตอนนี้ร่มรื่นไปหมดเลยค่ะ อุ้ยมีมะละกอด้วยล่ะคะเนี่ย ก็จะได้ยินเสียงจิ้งหรีดร้องด้วย นี้จะเป็นที่นั่งเล่นของเรานะคะ นั่งเล่นให้อาหารปลาค่ะ แต่ปลามองไม่เห็นแล้วอ่ะ
นี่มีคนมาเอากล้วยไปอีกแล้ว
มีคนมาตัดกล้วยไปแล้ว มันสุกคาเครือไงก๊อปมาตัดไป